คุณสุกันดาเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ดรก้อง
ครับผม
หนูอยากจะสอบถามว่าถ้าสมมติว่าถ้าหนูจะเข้ารอบหนึ่งแล้วก็รอบสองรอบโควต้าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะหนูต้องเข้าระบบแต่ว่าไม่จำเป็นต้องสมัครสอบที่คะแนนที่ต้องใช้ในรอบสามไว้หนูเข้าใจถูกต้องใช่ไหมคะ
ขอนแก่นเขาจะมีคะแนนสอบของเขาเอง ใช่ไหมหนูกำลังจะถามแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่มีการใช้คะแนนสอบแกดแพด9วิชาสามัญน้องก็ไม่ต้องมาสมัครน้องก็ไปสมัครสอบของขอนแก่น
แต่ว่าต้องเข้าสมัครเข้าระบบไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังต้องลงทะเบียน TCAS แต่ไม่ต้องสมัครสอบแกดแพด9วิชาสามัญเพราะเขาไม่ได้ใช้ จะสมัครสอบก็ต่อเมื่อเกณฑ์การคัดเลือกกำหนดให้ต้องใช้ น้องไปขอนแก่นขอนแก่นกำหนดวิชาของขอนแก่นน้องก็ไปสมัครสอบของขอนแก่นแต่น้องต้องลงทะเบียนใช้งานในระบบ TCAS เพราะขอนแก่นเข้าร่วมขอนแก่นจะส่งผลเข้ามาในระบบประกาศผลในระบบแล้วน้องก็ต้องยืนยันสิทธิ์ในระบบ งงไหม
เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม